ยอด
ส่วนนักแสดงรับเชิญคนต่อไปคือจือยาน ปรบมือ
มาเลยมาเลย
มาเลยมาเลย
มาแล้วดิสโก้
ว้าว สุดยอด
บอกได้เลยว่าโชว์นี้มันหยุดไม่อยู่ไม่มีใครห้ามได้
ทำอะไร
โยกซ้ายโยกขวายกมือขึ้นยกขาขึ้น
ตกลงเมาหรือดีดอ่ะ
นี่มันโค้ชเต้นอาราบิกตอนเช้าหรือเปล่าเนี่ย
มันมันแน่
อ๋อดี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 
โอ้เต้นอะไรของเขาวะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เออพอได้หรือยังอะ
ยกมือ
อะไร
ขึ้น
อ่าหยุดก่อนนังหนูหยุดก่อนหยุดหยุด
หยุดหยุด
อะไรเนี่ยยังไม่จบเลยอะอยู่ทำไมอะยังเต้นไม่เสร็จเลย
เต้นท่าบ้าอะไรกันเนี่ยฮะเต้นแบบนี้เขาเรียกท่าเต้นหรือไง
หน่อยหัวโบราณจริงๆจะบอกให้เลยนะการเต้นเนี่ยนิยมที่สุดในสวรรค์ตอนนี้เลย เขาเรียกว่าดิสโก้
ของข้าบ้าอะไรกันมั่วนี่หมอหรือเปล่าเนี่ยฮะทำไมคนสองเพศอย่างเจ้าถึงเต้นท่าดิสโก้แบบนี้
หน่อยเจ้าลองพูดอีกทีสิ
ถ้าให้ข้าคอมเมนต์ก็เป็นแบบเจ้านี่แหละ
เจ้ากล้าวิจารณ์ข้า
แล้วจะทำไมล่ะฮะเอาออกไป
งั้นข้าจะจัดการท่านก่อนนี่
ฮะ
นี่ไม่ห้ามหรือไงอะ
เอ้ยพอได้แล้วนะพอได้แล้ว
ปล่อย
อ๋อไม่มีอะไรนะเดี๋ยวเคลียร์ให้นะ
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น
เจ้ากล้าเรียกเขาว่ากระเทย
ลงไปที่ก่อนนะ
ใช่ไหม
ไปไปไปเข้าไปข้างใน
อะไรของเขาเนี่ย นี่จงขุย
อ๋อ
พี่จงขุยที่ผ่านมาข้ารู้สึกว่า ท่านน่ะเลือกข้า อ่า
อ๋อ
เพราะว่าข้าไม่ชอบ และตอนนี้ข้ายอมเปลี่ยนใจแล้วล่ะเราน่ะเป็นเพื่อนกันได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
แผนนี้ดีจริงๆเลย ข้าคอยการแสดงอยู่นะฮะในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดนักเต้นและนักแสดงของเมืองเหนียงเนี่ยซ่งเต๋อซงซูและนักกระโดดน้อยแสดงได้แย่มากเลยนะพวกเขาน่ารังเกียจมากข้าว่าหยุดการแสดงนี้เถอะนะอย่าทำให้เด็กตกใจเลยนะฮะ <laughs> ข้าขอแล้วนะ
พี่ข้าพูดถูกไปละ
เออนี่
ไปไปไปรอข้าด้วยรอข้าด้วย
คนดูยืนหน้าปุย
เออมั่ง
เฮ้
มาแล้ว
อ้าวเล่นเลยเล่นเลยเลย
多么辉煌灿烂的阳光，暴风雨过去后，天空多晴朗，清新的空气让人精神爽朗。啊，多么辉煌灿烂的阳光！哎呦！
เออหลานฟางเป็นเจ้าจริงๆด้วย
หวังฟู่ฉูเหรอ
เออเออข้าดีใจที่ได้พบเจ้าอ่ะ
ข้าก็ดีใจเช่นกัน
เออเออแล้วทำไมเราไม่ไปคุยกันตรงนั้นล่ะ เออเออไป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 กันเถอะเออเออเออหลานฟางเจ้าทำให้ข้ามีความรู้สึกละข้ารู้สึกว่ามีบางอย่างหายไปนอกจากเจ้าแต่ว่าเจ้าก็สามารถชดเชยได้นะกับบางคนน่ะอืมเออบางคนอืมโอ้ยโอ้ยขัดจังหวะอีกแล้ว
ใส่หลานฟานจริง
ๆสวัสดีค่ะเจ้าแห่งสวรรค์
ตามสบายนะ ข้าขอโทษด้วยกับเรื่องข่าวนั้น เราออกไปก่อนโดยที่ไม่ได้แสดงความเคารพกับการแสดง
ผู้จัดการคณะบอกข้าแล้วงานสำคัญกว่าค่ะ
เฮ้ยดีใจที่เจ้าเข้าใจนะ แต่ทำไมวันนี้เจ้ามาที่นี่ได้
ตั้งแต่ออกจากคณะแสดงตำหนักพระจันทร์ข้าก็ไม่ได้อยู่บนสวรรค์ ข้าจึงมาที่โลกมนุษย์เพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ข้าอยู่นอกเมืองตอนที่ได้ยินเสียงเพลงข้าเลยแวะมาดูข้าไม่คิดว่าจะได้เห็นเลยนะคะ ข้าตั้งใจจะร้องแค่นิดหน่อย หวังว่าจะไม่ว่านะคะ
ไม่เป็นไรเจ้าร้องได้ยอดเยี่ยมมาก
ใช่ใช่ใช่
เออแต่ว่าข้ามีเรื่องจะถาม เจ้าร้องเสียงสูงได้แค่ไหนนะ
เออข้าร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก ข้าร้องได้ตั้งแต่โดถึงฟา
อ๋อ
ท่านอยากให้ข้าทำอะไร
เอ้ยเออจะมีคอนเสิร์ตในอีกไม่กี่วัน เจ้าช่วยหน่อยได้ไหมช่วยร้องกับเมืองเหนียงหน่อยนะ ร้องให้เสียงสูงที่สุดเท่าที่ทำได้เลยนะถ้าสำเร็จข้าจะตอบแทนให้อย่างดี
ไม่เป็นไรข้าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ช่วยเหลือท่าน
เออหลานฟางคนสวยต้องช่วยได้แน่นอนนะ
ในที่สุดเจ้าก็มา แล้วเข้ามาเถอะ ผู้ชมทุกท่านท่ามกลางเสียงเรียกร้อง ในที่สุดเฉิงมั่งเหนียงก็มาแล้วมาต้อนรับเธออย่างอบอุ่นกันขอบคุณ
สุดยอดเราเชียร์เธออยู่นะ มั่งมั่ง ดี
啊，多么辉煌灿烂的阳光！暴风雨过去后，天空多晴朗，清新的空气让人精
ไพเราะเหมือนเคยเลย สุดยอดสุดยอด มันมันเยี่ยมที่สุดเลย
的阳光，还有个太阳比这更美。啊，我的太阳，那就是你。啊。